ช่วยก่อน
อันนี้ของคนบาน
จ้า
มาไป ขนของช่วยก่อน
รับคนของก็ปะแล้วค่อยดูของฝากปะ
ผักเก็บหญ้าก่อน
แล้วค่อยดูของฝากไหมลูกไปไปเอาของลงก่อนไปลูกไปไปเดี๋ยวค่อยมาดูกัน
มาคนของ
โอเคไป
เฮ้ยลุงซื้ออะไรมาฝากวะเดี๋ยว ลุงก็มีของฝากนะเขาต้องชอบแน่เลย
ไปขนของก่อนนะคะ
มาเร็วมาขนอยู่ตรงนี้
ข้างหลังข้างหลัง
ตรงนี้นี่ มีเยอะเลยมาลงมากันลูก
ข้างหลัง
มาเร็วมาเร็วนี่
อันนี้ไม่ต้องไปนะลูกนะ อันนี้ของป้าเอ็น อ่ะอันนี้อันนี้บินน้อยแบกไปลูกบินน้อยแบก อันนี้ไปครัวลูก
ไม่ไหว
เอ
ไม่ไหวค่ะ
อ เอาแบกเลย
ไม่ได้ได้ลูกปัดก็ได้ลงมาเด็กๆนี่ไปไป ปัดให้มัน
อันนี้ตรงนี้ได้ตรงนี้
กินเนี่ยกินหลาเล่นนะ
อันลูกปั้นก็ซื้อมาเป็นแต่ว่าอันปิ้ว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  ไอ้เฮียหรือเปล่า
นี่
ไม่เป็นคนซื้อเผลอ ไอ้ช่างปั้น
พวกสาว เราอยากตั้ง ขากล้องภายในมันไป
นั่นน่ะไปใช้ของกับเราก็ได้
หาเดี๋ยวไปดูลูกเดี๋ยวไปดูเดี๋ยวไปดูลูก
เยอะ
ว้าว
เยอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หนูทำอาหารให้เบ๊ะ
เยอะมากเยอะมากทุกคน
อย่าอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนเยอะจริงๆ
แม่
ของแกป่าป้าแตนไง อ่ะ อ่ะครบครบเดี๋ยว
อะไรเนี่ย
แม่
อืมไปเราไปคนของกันก่อนลูกปะ เดี๋ยวไปเอาของให้ดู เดี๋ยวเราค่อยดู
มิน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 
คนของกันเลย
โอ้
เอาไหม ขนมเอามา
เย้ทำไมเราตั้งไกลจังเลยทำไมเราตั้ง
ฮะ
อ้าวขนมก็มีนะ
ขนมเหรอ
จ้า
ขนมกระดาษ
ไป
อันนี้น่าจะเป็นข้าวต้ม
ไป
มินดูทรงผมลุงสิ
ขนม ขนมเยอะมากเลย
เอาเฮ้ยคนช่วยหน่อยสิเฮ้ย
อันนี้ของแม่พีเนาะ อันนี้ของแม่พีใช่ไหม
มาคนของช่วยหน่อยสิเนี่ย อยู่ใครพี่แอนเหรอ โอเอ็นไว้ตรงนั้นนะคะ
ของแอน
เอาครบครบหมดหรือยัง
เอาลงหมดแล้วใช่ไหม
หมดหรือยัง
อันนี้ของแอน
หมดหรือยังยัง ไม่คือเราไงลูกลูกน้ำหรืออะไรยังไม่รู้ ไปคนลงให้หมด
แม่แม่พีถุงตรงนี้แม่พีถือไปบอก
คนลงให้โล่ง
คืออะไร
ถุงผักตรงเนี้ย
ไม่ฉันเอาของเจ้าบ้านที่ข้างๆฉัน
อ๋อ อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว
ของนี่ก็ลูก
นี่ไงผักอะไรนะ
อันนี้
พี่แอนอะไรเนี่ย
อันนี้ของของแอน อันนี้ของแอนนะของแอนไว้ตรงนั้น
พี่เอง
เอาแคบหมูลงไปเลย
ของแอนตรงนี้ไว้ตรงนี้เลยบอกเออ
เดี๋ยวฉันเอานี่ก่อนเอาที่
เอามา อะไรอีก มินน้อยอ่ะอันนี้เบาๆ
อันนี้ของป้าแตน อันนี้ของป้าแตน
ไป
เอออ่ะเดี๋ยว
ตรงนี้พี่เตอร์เรียกอะไร
ยังไม่หมดเด้อ
น้อยเบาๆ
ไหนเอาถือดีๆไอเอาลูกมันหนักมันหนัก
เบาๆอันนั้นขนม
พี่โลหาไม่เห็น หมดหรือยัง
เดี๋ยวไปเอากระเป๋าข้างๆกัน
ไปแล้ว ปฏิเป๋ไปแล้ว
จ้ะ
โอ้
อันนี้ของป้าแตน ลุงบัวมาเอาฝากพี่พลอย
อันนี้ก็ไปนู่นด้วยเด้อ
โอ้มีคนบัวหิมะบ่
ฮะ
เห็นหรือเปล่า
มีสิ
ก็เลยอันนี้ไปไว้ก่อนเนาะ
เอาน้ำดิ
อันนี้เกลือพังหนึ่งปี
เชื่อหัวโน่หัวโน่ หัวโน่ตรงไหน ฮะ หัวโน่ รถล้ม
โอ้ซอยบ่ยิงซอยบ่
ไม่เป็นยังค่ะ
โอ้ได้ต้นของเสียนมาอย่างดีเลย
ลงไงฟันลงไง รถมอเตอร์ไซค์พาล้มยังไง
ผ้าผ้าเช็ดทำความสะอาดบ่
ถ้าล้างเลยบอก
อ๋อเกลือ
โอ้
เกลือคุณป้า
หมูเด้อหมูเด้อนี่
ถ้ากลับเลขทางหนีเปล่า
หมูค่ะ นี่ของโฟมนี่หมู
อะไรลูก
ของข้าหน่อยค่ะ
ฮะ
เพื่อนจะกลับสองข้าง
อะไร แอบดูแล้วเหรอ
นี่สบาย
แอบดูแล้วเหรอ
นี่ใครเนี่ย
แอบดูแล้วเหรอ
อันนี้กระเป๋าแอน
นี่ไงนี่ไงใครแอบดูของเราก่อนเนี่ย โอ้เจ้ยอะไรเนี่ย
ไม่คิดไปได้หรอบอก
ไหนไหนไหน มีอะไรบ้าง อะไรบ้างอะไรอีก
ถุงเลย
อันนี้นะเบเอ็นเบให้แล้วนะกินได้เลยลูกนะนะ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะแน่มาจิ้ม
เออคนอยากได้มัน
เลย เห็นไหมโดนัทด้วย
อยู่หัวบิง
ฮะ
พอไปเลยไปแล้วบอก
มีอะไรบ้างนะนะดูดิดูดิ
เออคนอันนั้นเรากินข้าวแล้วเรากินเขากินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้ว
นี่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 เบให้ดู
ซื้อมากไอ้พี่ติ๊กเธอเลย
เราเปิดกันเลย
บอกว่าเธอซื้อ
เอาก็เอ็นนั่น
นี่ไงนี่ไง
มา
เลยอยู่ห้านละอยู่ห้องนั้นละ
มินมินมินเห็นเรามาดู โอ้ยหอน
โอ้
โอ้
ส่งลิงเฮยเลยบอก
เรามาเปิดกัน
โอ้ยเรามาเปิดกันโดนัทเหรอ
มาอีกแล้วซื้อซื้อไม่ทันแล้วต้องซื้อซับตุก
ฮะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อันนี้ของใครเนาะ ฮะ
มันไปเจอรถแต่ละคันมีของฝาก
อันนี้ของใคร อันนี้ของพี่พลอย
เจ้าคนนั้นเรามาฝากคนนี้เรามาฝาก
สามคันจะได้ของฝากทุกคัน
นี่แม่บอกยังห้อยน่ะ
โอ้โห
นี่ไงมิน
อย่างน้อยก็ต้องมี
ได้ของ
นี่
ขนม
ฝากชุดสวยเลย
นี่นี่อันนี้ด้วยของเล่น
ราวีนัน
นี่
ส่งอะไรมาราวีนัน
เล่นเลยลูก
สองหลาน
สองหลาน
ขอบคุณค่าก่อน
ไม่อยาก
โอ้
ขอบคุณค่ะพี่
เอา
อะไร
ก่อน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 อืม
อ่ะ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 
นี่เอาไว้
อืม
เป็นยังไงเล่าให้
ทำอะไรนี่
คิดถึงแม่หรือคิดถึงของฝากเนี่ย
แม่ฟังแล้วบ่
ที่ถึงเด้
โอ้
เล่าเล่าเล่าให้แม่ฟังแล้วบ่สไลเดอร์นะ
ยเอ็นออนนี่นะฮะ
ปากหวานเถอะเนา
หืม
เนี่ยไปเก็บออฟ
ะ
เออ
ฟิศเป้
นี่ไงนี่ไงมิน
ส่งอันนี้มาให้
นี่ไงนี่นี่เนี่ยชุดไอ้เบ๊ซื้อมาใส่นี่พอดีไหม
แม่เอาไปเก็บในออฟฟิศเด้อ
ไหนหันลูกหันลูกหันลูก เอาพอดีเป๊ะเล
เอาไปใช้งานต่อ
โอ
ย
ไปพี่น้องก็ต้องใช้
้
เออ
สุดสวย
พอแล้วอาจารย์โอ้ยห่วงของเล่นมากกว่านะ
โอ้โห
สนุกไห
โอ้
ติ๊กตอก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 
โอ้
โอ้หาเป็นพี่เป็นใหญ่ของตะพด เขาสนใจของตะพดแล้วสะ
ของ
มันต้องให้มันทนที่ป้มือนี้
<laughs> ปองแปงปองแปง
เออบ้องแฟงบ้องแฟงอ้าว
เอ้าเอ้าเฮ้ย
เฮ้ยพังแล้ว
อ้าวอ้าวอ้าว
โอ้ย พังแล้ว
อ้าว
อ้าวมีสู้ของตะพดนี่เธอตั้งที่หาไม่เห็น
วันเดียวพังแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนึง
อืม
เอาเฮ้ยมันหล่นเมื่อกี้แล้วมันเสียงหายเลย
มันปั๊บมัน
ได้
มีมัน
เฮเลยบอก
อยู่ได้อยู่ได้อยู่
หาทางไหนนะเบย
ได้อยู่เอาเอา เออถ้าหมุนวันนั้นมันจะดังแรงมาก
หมุนสองข้าง
เอ้ย
โอ้โห
ป้าห่างพักโบอ่ะนั่นนะเฮ้ย ห่างพักโบบ่ไม่พี่นั่นนะ
คักละ ฮะ
พักโบบ่นั่นนะ
เออหาพอโบปานอันนี้นะ
ปัดตุงเปตุงปัดตุงเป
ของมันละ
โอ
มันละซื้อมั้นละมืออันนั้นมันละมือปุ๊มันนอนมันจะได้ท่านมัน
ใหญ่ก็ใหญ่กระดอ
มันใหญ่ก็ได้ละค่ะ
ได้เพอ ได้เพอเลยไม่เอาเพอเลยมาเหอะ
เนี่ย เขาบอกว่าขนมที่กินได้เป็นสตรอเบอรี่แต่มันไม่มีเอาโดนัทให้เลย
นี่ มาถึงแล้วอ้าวป้าดาสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวดูก่อน
อ่ะอันนี้นั่นอันนี้ กินได้นี่
อ่าของใครของมันเอาลงมาแล้ว
อุ่นๆอยู่นะตอนมันอุ่นนะกินเนี่ย
ย่าสวัสดีค่ะ
จ้า
เดี๋ยวดูก่อน
อ้าวเป็นสาวชาวเหนือแจ้แจ้
ทดสอบ
ชาวชาเหนือแต่แต่
สาวชาวชาวเหนือแจ้แจ้เอากระถงกระพายมาแล้ว
โอเค โอเคโอเค อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวลุงแป๊บนึง
จ้า เฮ้ยมีบุญมีบุญตกใจไหม
แม่สิก็เอามาให้เรื่องกระเป๋าเจ้า
มีบุญตกใจไหมมีบุญ
ค่ะขอบคุณค่ะ
นี่หมู
มีอันอันอันนี้ของสปาน
จ้า
แต่สปานกลับไปแล้วเหรอเจ๊
ของสาบานที่ไหนของลุง
อันนี้เหรอ
เออ
อ๋อเหรอแต่มันแค่นี้เหรอของมันอ่ะอันนี้ใช่ไหม
ของปานบ่
อืมมันซื้อมา
เขายังไม่ได้กลับเขาไปพักอาบน้ำ
โอ้นี่เขาก็มาใช่ไหม
เขายังละมาอีกแล้ววะ
เดี๋ยวเขาจัดการเองของเขา
เออเขายังละมาเอา
ใหญ่อันนี้ละพัดแซ่บ
เออมันก็ละหางมันน่ะละพัดที่นี่ละฮะมันต้องโหมันละมัน
โผโผอันนั้นโผนางพัด
มันเดี๋ยวมัน
มัน
เฮ้ยโผนางพัดมันเอามาแต่ประเทศนอกสมัยนั้นจื่อได้อยู่บ่
ว่าของมันใหญ่ จับ
โผกะอันผู้เก่ามันน่ะนะแนวนี้ละโหใหญ่แบบนี้ละเฮ้ย
ดูแล้วยา
หามาแล้วปลา
นี่
เออมันเป็นอัดอัด
เอออันนี้ละ
โอ้ก็มันมีแต่คุณอยู่
อันนี้ครบครบอีก
ยังใหญ่มันใหญ่โพดเนาะ
เออ
โอ้ย
ยังบาทแล้วก็มันละซื้อน่ะมันจะได้โหมันละปุ๊มันบ่น่ะ
เป็นยังไงบ้างสาวเหนือ สาวกะเหรี่ยงวันนี้ถูก
แม่พี
มันยังเหลือสุพัดละอันนี้น่ะ
กระเป๋านะ
มันเลิกละเอามือ
แม่พี่เมาอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
ระทึก
เมาอยู่บ่
ย่า
ย่าย่าระทึกขึ้น ขึ้นดอย
เออเมาอยู่บ่
พริกพริกพริก
เออ
ไอ้ปุ๊เมาแทนค่อย
ไอ้ปุ๊เมาแทน
บ่เออ
ค่อยยาแก้เม็ดไอ้ยาแก้แพ้สองเม็ด
แม่พี
บ่
ก็ก็เลยรอด
เออ
จ้ะครบแล้ว
ผักก็ช้ำไหม
นะ
ฮะ
อุ้ยยังสดอยู่เลยป้าดูเพราะว่ามันอากาศเย็นไงดูยังสด
ช้ำเนาะ
โอ้พักไปเลย
อยู่
เพราะอันนี้น่ะ
อะนะ
เออ
ต้มในปะยาอันนี้
เนี่ยที่เขาเจ๊โห
อืม
เออไม่เป็นไรก่อย
นะ
อันนี้ของลุงนี่นี่นี่ของอร่อยแซ่บผักแมวผักแมวลุง
อืม
โอเคเออผักแมว
ผักแมว เออผักแมว
โอ้ย
อืมพักเหนียว
โอ้ยคักแล้วเนอะเฮ้ย
จ้าลูกไหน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 
ป้าแอนชื่อลูกใครบอกเรียกแอนเฉย
เอ้ย
อันนี้อะไรนี่มาอะไรมาก
ๆป้าแอน
โอ้ย
เลยเหรออันนี้เลย
นี่มีน้อย
มาละหวานนะย่าค่อยนะว่า
เอ้ย
มาซิดาใหญ่เฮา
มักซีดาใหญ่เฮา
เดี๋ยวไปแอนเดี๋ยวไปแอนไปล้างสตรอเบอรี่ก่อนนะ
มักซีดาใหญ่
เดี๋ยวค่อยเอาไปให้ที่ห้องนะ
เฮ้ยอะไรวะ
ต้องล้างก่อนล้างใส่เกลือ
อืม
อืม อืม ว้าวอยากขนาดนี้เลย
<laughs>
เออ อ่ะ
เพนเลยว่าลุงเพนเลยว่ายะ
นี่นะคะมาถึงแล้ว
โค้กซื้อกินไม่ได้เลย
โอ้ย รู้ไหมเดี๋ยว
เจ้าจักว่าเราซื้อมาเพื่อนั่นนะ
เดี๋ยวลุงมีของฝากมินน้อยด้วยอะไรก็ไม่รู้
เรานะ เราซื้อมาฝากยาพาเรา
เออแม่นะ
เออ
กินไม่ได้เลย
แต่มันแซ่บเลยยาเอ้ย
นี่มันเป็นอย่างนี้ลูกมันเป็นอย่างนี้
ไม่ท้องค่อย
เออแม่นเจ้าน่ะมันแพ้มันมีนั้นมีทื่อธาตุ
ระวังรถนะระวังรถ
กินส้มพักภาษาสามมื้อแล้ว ค่อยกินข้าวไม่ได้เลย
แม่นแล้ว อ่ะคุณได้ชูลุงบ่ประท้วงของพูดอะไรวะ
เอาไปขอแล้วเพิ่มมากมันก็ไป
ประท้วงทวงของฝากไง
เพิ่มมากก็ไปหาของฝากเพิ่มมากก็ไปหาของฝาก
ลุง งานเข้าแล้วเขาทวงของฝากจากลุงด้วย
อ้าว
นี่ไงลุงมีของฝากมินน้อยด้วยนะ
ลุงพล ไหน
โอ้โหตามทวงถึงที่เลย
เขาทวงของฝากจากลุงนะ
ไม่มีของเราไม่มี
เออมี
นั่น ถ้าไม่ได้ไม่ยอมเลยนั่นน่ะ
ไม่มีถามป้าแตนนะไปไหนไม่รู้
ป้าแตนไว้ตรงไหนมาบอก
ฮะ
เอางั้นเอา
ป้าแตนแล้วมาหาป้าแตน
ไม่ใช่ของฝาก
มาบอกป้าแตนแล้วมาบอกป้าแตนแล้วป้าแตนไปแล้วป้าแตนไปแล้วป้าแตนไปบ้านแล้ว
ลงมา
ป้าแตนไปบ้านแล้วลูก
อ้าว
เอาแล้วงานนี้
เออห่วงของฝาก
ห่วงของฝากแล้วงานนี้
โอ้โชมมาก็หาเจ้าของฝากวัน
เอาเอา เอาเอา โอ้ยหนอเดี๋ยวป้าแตนมาให้ลูก
เออเนาะ อ่ะโอเคค่ะตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะคะปลอดภัยแล้วนะคะค่ะ
มันมืดแล้วมามาเข้ามา
ค่ะ คลิปนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ โอ้ มินน้อยดีใจเนาะ ขอบคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ